To you.
Happy birthday to
Happy birthday to
you.
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
birthday Happy birthday to you.
อ่ะเป่าแล้วโอ้ย <laughs> อวยพรน้องหน่อยอ้าวอ้าวก่อนอีกรอบหนึ่งกัดจะกัดจะเป่าบ้าง
ไม่เป่าห้ามเป่า
ก่อน
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเป่าแล้วต้องกินคนเดียว
อ่ะอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราอยู่ในบ้านเราสามคนอ่ะ อ่ะแล้วเร็วๆ อ่ะมาเป่าเร็วๆอ่ะมือเป่า
งั้นจะเป่านะ
เร็วๆสิพี่พี่กรณ์จะนอน
เร็วกัสเทียนจะหยดแล้ว
เอ้ายังไม่ได้ร้องเพลงเลย
เออไม่เป็นไร
เออ
ไม่ต้องร้องเพลงหรอก
อืมเคอวยพรน้องหน่อยสิ
เออไม่รู้จะอวยพรอะไร
อย่าอย่า
เอ อ
What your name?
ติงตองแล้ว
เออพรุ่งนี้พี่กรณ์ไปโรงเรียนเปล่าเก
เอ๊ะเจอว่าอี
ไปดิ
เหรอเก
หนูกินได้ป่ะแม่
ไม่ได้มันเป็นเทียน
ไม่ได้มันเป็นเทียนจะกินเทียนได้ไงอะลูก
แล้วทำไม
อืม
แล้วทำไมเบคพิงเขากิน
อืม
กินเปล่ากินเปล่าให้
ติงตอง
เออ
กิน
แค่นี้แหละ
โอเค บ๊ายบาย
กินไหมกินไหม
บ๊ายบาย